อ่าสวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับ
เอ่อวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อจากคาบที่แล้ว
ครับ
ครับ ที่ที่ที่คุณครูให้นักศึกษาไป ศึกษามาล่วงหน้านะครับ เอ่อที่บ้านหนูทำอาชีพอะไรตัวหนูเนี่ย
สวน
สวนทำสวนสวนหมดเลยปะเนี่ยสวนปะ
ส่วนเนี่ย
ทำสวนครับ
สวน สวนหมดเลยส่วนใหญ่ทำสวนใช่ไหม
ครับ
อ่า
ตัดไม้แค่
เรามีความรู้สึกยังไงว่าตอนนี้ปุ๋ยอ่ะมันมีราคาแพงกว่าเดิม
ตั้งตรงนี้เลย
ใช่ไหม
ครับ
เราถามว่าถ้าสมมุติอ่ะเรา อ่ะทำทำทุเรียน ทำทุเรียนสมมุติทำทุเรียนใช่ไหม อ่าปุ๋ยใบ ถ้าเราซื้อเขาก็คือปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพถูกไหมซึ่งราคามัน เพิ่มไปเท่าตัวเลยจากพันก็ไปสองพันใช่ไหมครับทีนี้ ถ้าเราจะทำ ปุ๋ยขึ้นมาใช้เองเนี่ย ทำได้ไหม
ได้
เฉพาะตัวเนี้ยตัวทำใบเนี่ย ตัวเร่งใบอ่อนแตกใบอ่อน คิดว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมัน เราสามารถทำได้ไหมน้ำราดเนี่ยน้ำหมักเนี่ย
ได้
เราทำเองได้ใช่ไหม
ได้
เราสามารถลดต้นทุนได้เยอะไหม
เยอะเยอะ
ได้
เคยเคยลองทำกันใช่ไหม
ไม่
ไม่แต่เราคิดว่าถ้าเราสามารถทำเองได้แล้ว เราก็สามารถลดต้นทุนของการซื้อปุ๋ยมาทำสวนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แล้วทุกคนมีพื้นฐานของ ความคิดที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงแต่ละคนอ่ะคิดได้ได้ได้ว่าเป็นอย่างไร ตอบพี่มาหน่อย เศรษฐกิจพอเพียงในความคิดของเรา เริ่มต้นจากอะไร การใช้ชีวิตประจำวันอย่างแรกคือ เราตื่นมา ตื่นมาเสร็จกิน
ข้าว
ใช่ไหมครับตื่นมาเสร็จกิน
ข้าว
ถ้าสมมุติวันหนึ่งเนี่ยเอ่อเราทำงานได้สามร้อยบาท เราซื้อข้าวกินมื้อละห้าสิบบาท สามมื้อร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าเราปรุงอาหารเองสามมื้อ แล้ววัตถุดิบในการปรุงเราสามารถหาได้ ทางหลังครัวเรือนเราหลังบ้านเราเช่นเราปลูก ชะอม ปลูกผักบุ้ง ปลูกแตงกวา ปลูกผักพื้นฐานอันดับแรก เสร็จแล้วหมู หมูไก่ไข่เราไปซื้อ เราจะได้เซฟค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ได้ ครึ่งต่อครึ่ง ร้อยบาทเรากินได้สามมื้อจากร้อยห้าสิบบาท อ่ะคือความพอเพียง พอดีพอใช้ เป็นพื้นฐานของคำว่าที่มาของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่อาจารย์จะ นำเข้าสู่เรียนนำนักเรียนเข้าสู่บทเรียน อาจารย์จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ทุกคนจะดูว่าพื้นฐานในแต่ละคนมีความเข้าใจในวิชานี้อย่างไรนะครับ ให้นัก ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code และทำแบบทดสอบได้เลยครับ อ่ะเอาเลย อ่าหลังจากที่อาจารย์ได้ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์จะนำพาเข้าสู่บทเรียนโดยการให้นักศึกษาศึกษาดู วิชาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านใบความรู้อ่า YouTube นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์จะให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มเป็นสอง สองกลุ่ม อาจารย์ให้เวลา ห้า นาที แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมาอภิปราย หน้าชั้นเรียนนะครับ
ประเทศ เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดอย่างพอเพียงคิดอย่างไร พอประมาณคือการรู้จักสม
ไม่ต้องเลยใช่ไหมคะ
กระตุกเนาะ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านชุมชน หนึ่ง การลดรายจ่ายคือการทำสวน สอง เพิ่มรายได้คือทำอาชีพสุจริต สาม การประหยัด คือการออม หรือกลุ่มออมทรัพย์ สี่ การเรียนรู้ คือการสืบทอด ภูมิปัญญา สามห่วงสองเงื่อน สามห่วงสองเงื่อนไขมี มีพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง
จากใบงานที่ผ่านมาครับ หลังจากที่เราได้ดู YouTube เสร็จแล้วเรามาสรุปอภิปรายหน้าห้องเรียน อาอาจารย์จะมีใบงานชิ้นต่อไปคือให้นักศึกษาไปศึกษาใน อีบุ๊ก ในวิชา เศรษฐกิจพอเพียง เรื่อง การประกอบอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ให้เวลา สิบห้า นาที เอ่อ ให้แต่ละกลุ่มแบ่งกลุ่มเหมือนเดิม กลุ่มเดิมก็ได้นะครับ เอ่อนำมา present หน้าชั้นเรียนเหมือนเดิมนะครับ อ่า งั้นสแกนเลยครับ แล้วก็ ชื่อในในชั้นในชั้นอีบุ๊กอ่ะ มันจะมีหลายหลายหนังสือนะครับอ่าน้องสแกนเลย
โอเคมาอีกแล้ว
หนังสือหลายเล่ม ให้เข้าคลิกลงไป ดูวิชาหนังสืออาชีพ การประกอบอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จากการที่อาจารย์ได้ให้ นักศึกษาแบ่งกลุ่มนะครับ นี่คือตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่ง จะออกมาสรุปให้ฟัง
การประกอบอาชีพ อาชีพหลัก อาชีพตามหลัก เศรษฐกิจพอเพียง ประเภทของอาชีพมีสองประเภท อาอาชีพอิสระ อาชีพที่ตนเองเป็นเจ้าของ การสร้างอาชีพตามหลักพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง อ่านไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วตื่นเต้นอ่านเลย
เกษตรกรรมอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม ความคิดสร้างสรรค์ อำนวยการอาชีพความต่าง
จากที่เพื่อนนักศึกษานะครับได้สรุปมา การประกอบอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ประเภทของอาชีพนะครับมีสองประเภทก็คืออาชีพอิสระ อาชีพที่ตนเองเป็นเจ้าของ อาชีพอิสระนักร้องอิสระไหม
อิสระ
อาชีพที่ตนเองเป็นเจ้าของคือเจ้าของกิจการ ใช่ไหม
ใช่
ทำสวนอาชีพอิสระไหม
อิสระครับ
อิสระ ครับ แต่บ้านเรามันเป็นเมืองเกษตรกรรม อาชีพที่เหมาะกับบ้านเราก็คือเกษตรกรรม นะทั้งนั้นเนี่ยการที่เราได้ศึกษาวิชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันมีวิธีการทำปุ๋ยวิธีการใช้ชีวิต ด้วยความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน บนเงื่อนไขความรู้และคุณธรรมนะครับ ที่เราศึกษาไปในเมื่อกี้ก็คือบทเรียนก่อนหน้านี้ที่ให้ทำใบงานใน YouTube เอ่อเรื่องสามห่วงสองเงื่อนไขใช่ไหมครับ ดังนั้นจะสรุปได้ว่า ถ้าเรายึดทางสายกลางยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตชีวิตเราก็จะอยู่แบบเรียบง่ายมีความสุขมีความพอดีไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ สังคมเรา เปลี่ยนไปเยอะนะครับ เอ่อ วัตถุสังคมวัตถุเนี่ย เราอยากได้มากของสิ่งของเครื่องใช้โทรศัพท์ทำให้เราเป็นหนี้ อ่า ฉะนั้นเราก็ต้องอยู่อย่างพอเพียง เราอยากได้โทรศัพท์ แล้วก็เอาให้เหมาะสมจากกับรายรับเรานะฮะ อย่าให้มันเวอร์เกินกว่ารายได้เรานะครับ อ่า ถ้ามันเวอร์เกินกว่ารายได้เรา ชีวิตเรามันไม่ใช่ต้องผ่อนโทรศัพท์อย่างเดียวนะฮะ เรากินเราใช้อย่างอื่นด้วย ทีนี้เราจะเกิดความเครียดนะฮะ วันนี้นะครับ จากที่ได้ให้นักศึกษา เอ่อ ศึกษาวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ในวันนี้นักศึกษาคิดว่านักศึกษาได้อะไรกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้างครับ เดี๋ยวตอบอาจารย์หน่อย
ได้ความรู้จากเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ครับ เช่นเช่น
เช่นการปลูกผักแล้วก็การทำปุ๋ยใช้เองในสวนครับ
อ๋อ ปลูกผักนี่คือปลูกผักไว้ ไว้กินใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ช่วยลดต้นทุนในการประกอบอาหาร
ครับ
แทนที่เราจะซื้อทุกอย่าง เรามีวัตถุดิบมาประกอบอาหารครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือที่เราไม่สามารถปลูกเองได้เราก็ไปซื้อเข้ามาใช่ไหมครับ